โอเค สวัสดีครับ ก็มาดูคลิปต่อเนื่องจากการเดินหน้าเข้าจอดทางฝั่งขวามือครับ ทีนี้มาดูฝั่งซ้ายมือบ้างนะครับ จริงๆว่าจะทำเป็นคลิปเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ากลัวมันจะยาวเกินไป ก็แบ่งเป็นสองคลิปแล้วกัน โอเคนะครับ ถ้าจะเข้าทางซ้ายในกรณีที่เดินหน้าเข้าลักษณะเฉียงเข้าแบบนี้นะครับ ก็เราจะต้องพยายามตีวงมาด้านขวาให้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างกินพื้นที่เยอะหน่อย ในกรณีจอดเข้าแบบนี้นะครับ เราจะจอดเข้าระหว่างรถสีขาว รถวีออสสีขาวนะ ดูรถด้านหลังก่อนนะครับ โอเค พอกระจกมองข้างด้านซ้ายถึงด้านข้างรถสีขาว หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเฉลี่ยระยะห่างนะครับ ดูซ้ายกับรถคันสีขาว ดูขวากับรถคันสีดำนั่นแหละ ค่อยๆแต่งระยะครับ แล้วก็พยายามตั้งลำรถให้ขนานกับรถทั้งสองคันด้วย อ่า นั่นแหละ โอเค พอตรงปุ๊บนะครับ ดูระยะห่างระหว่างขวากับซ้าย โอเค นะครับ ทีนี้ถอย ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีรถแค่ด้านซ้ายด้านเดียว เราถอยไปให้ตำแหน่งของท้ายรถเขาอะท้ายรถคันด้านซ้ายอยู่ในกระจกสามเหลี่ยมแบบนี้ จริงๆอะตอนนี้เราหมุนได้เลยครับ ถ้ามันมีแค่รถด้านซ้ายอย่างเดียวนะ มันท้ายเราเนี่ย ตัวรถของเราก็จะไม่โดนรถคันด้านซ้ายละ แต่ถ้ามีขวาด้วย อย่างเงี้ย ก็จะต้องถอยตรงมาก่อนนะครับ หรือถ้าหมุนซ้ายก็หมุนได้แค่นิดหน่อย ก็คือจะต้องถอยตรงมาจนกว่ากระจกขวาของเราจะผ่านท้ายรถคันสีดำด้านซ้ายนะครับ เราถึงจะหมุนเยอะได้นะ อ่า ทีนี้ก็ดูรถด้านหลังนะครับ ไปดู โอเค ตอนนี้มีรถด้านหลังอยู่คันนึงอ่ะค่อยๆถอยมาเรื่อยๆนะครับ ด้านขวา หลังว่าง พอกระจกขวาผ่านปุ๊บหมุนได้เลยครับ ทีหน้ารถเราก็จะไม่โดนคันด้านขวาละ อ่า โอเค ทีนี้ก็มาระวังหลังปึ๊บ พอด้านหน้าเรากว้างพอเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าไป โอเค นะครับ เดี๋ยวไปวนดูด้านซ้ายใหม่อีกรอบนึง ก็ระวังรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะๆหน่อยนะครับ ระมัดระวัง โดยปกตินะครับ ถ้าเป็นการเดินหน้าเข้าจอดเนี่ย ซองมันจะเอียงๆแบบนี้แหละ ก็จะ ก็ยังถือว่าเข้าได้ง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบซองตรงอ่ะ แล้วก็ต้องเดินหน้าเข้านะ อย่างนั้นจะค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะมาก โอเค เจอละ ระหว่างรถมาสด้ากับรถกระบะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดูกระจกขวามีรถ ถ้าไม่มีรถปุ๊บ ชิดขวาไว้ แล้วก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย ดูกระจก มีรถมาไหม ถ้าไม่มีปุ๊บ เดี๋ยวครับ มีรถถอยคันหนึ่งให้เขาถอยก่อน ให้กระจกมองข้างด้านซ้ายของเราเนี่ย ไปถึงด้านข้างฝั่งขวาของรถมาสด้านะ แล้วเราก็เริ่มหมุนเลี้ยวเข้าไปนะครับ การหมุนก็ อ้าว มีรถเข็น โอเค โอเค งั้นไปดูช่องอื่นก่อน ขี้เกียจลงไปเข็น โอเค งั้นดูช่องใหม่ โอเคเดี๋ยวผมวนให้ดูนะครับ น่าจะมี โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเคลื่อนตัวกันได้ละ ไปดูช่องด้านซ้าย ตรงไหนมีบ้างตรงไหนมีบ้าง ฝั่งนี้ยังไม่มีตอนนี้มันยังเช้าอยู่ครับรถยังไม่ค่อยเยอะ อ่ามีรถเลี้ยวออกพอดีเสียบแทนเลยระหว่างรถกระบะนะครับ ตั้งลำดูกระจกซ้ายมีรถมาไหมถ้าไม่มีปั๊บดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายของเราพอถึงด้านข้างรถกระบะแบบนี้หมุนเลี้ยวเข้าไปอ๋อนี่มัน ไม่เป็นไรโอเค นั่นแหละครับแล้วก็ดูระยะห่าง อันนี้ก็คือด้านขวาไม่มีรถแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ระวังด้านขวาไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ตั้งรถตั้งลำรถให้ขนาน แล้วก็คอยเช็คระยะห่างถ้ามีขวาด้วยก็ระวังด้านขวาด้วยนะครับแต่อันนี้ด้านขวามันไม่มี โอเคนะครับไปลองฝึกทบทวนกันดูนะครับอันไหนที่ไม่เข้าใจก็ ก็กลับมาดูทบทวนได้นะครับผมเดี๋ยวมี อะไรก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมงั้นก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม